ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี หลายคนคงสงสัยว่า ผมหายไปไหน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำท่วม และเมื่อหายไปแล้ว ทำไมจึง มาตอบคำถามของเพื่อนสมาชิก ในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ โดยหลักการเนี่ย ท่านรัฐมนตรีองอาจกับผมก็รักกัน สมาชิกหลายท่านก็รักกัน วันนี้ พรรคฝ่ายค้าน สมาชิกหลายท่าน ได้อภิปรายควบรวม ญัตติที่จะถกเรื่องน้ำรัฐบาลใจกว้าง เปิดให้ในวันพรุ่งนี้ ท่านทั้งหลายก็อภิปรายแต่เรื่องน้ำในวันนี้ ปกติวันนี้เนี่ย อภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปีปี55ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นการเมือง แล้วผมอยู่ฝ่ายค้านส่วนใหญ่ วันนี้โดยหลักการท่านอภิปรายได้หนังสือสี่เล่มนี้แล้วครับ สี่เล่มแท้ๆครับ อย่างอื่นไม่ได้เลย และผมเองไม่ชอบประท้วง เพื่อนของผมบางคนประท้วง ก็เกรงใจฝ่ายค้าน ที่ผมบอกหนังสือสี่เล่ม ที่อภิปรายเมื่อวานกับวันนี้หนึ่งก็คือคำแถลง ประกอบงบประมาณรายจ่ายของพระท่านนายกรัฐมนตรีนี่เล่มที่หนึ่ง ว่าท่านนายกแถลง แล้ว มันมีรายละเอียดตรงกับ เล่มที่สองหรือไม่ เล่มที่สองคืองบประมาณโดยสังเขป ตั้งงบเท่าไหร่ งบลงทุนเท่าไหร่ งบจ่ายประจำเท่าไหร่ใช้หนี้เท่าไหร่คืนเงินคงคลังเท่าไหร่ ผมไม่มาเลคเชอร์ท่านนะแต่อยากจะกราบขอความเป็นธรรมให้รัฐบาล งบประมาณมีสามอย่าง ได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้น แปลว่าสมดุล ได้มากใช้น้อยเกินดุล ได้น้อยใช้มากขาดดุล รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตั้งงบประมาณขาดดุล400,000 ล้านเพราะเก็บภาษีได้น้อยใช้มาก และปีนี้งบลงทุนก็มากกว่าเมื่อปีที่แล้ว งบลงทุนมากแปลว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าจ่ายประจำมากแปลว่าไม่มีการกระตุ้น เพราะมันจ่ายประจำผมเรียนท่านประธานต่องบประมาณในสังเขปละเอียดเรียบร้อย ด้วยความเคารพจริงๆมีท่านนายกอภิสิทธิ์คนเดียว ที่อภิปรายงบประมาณ นอกจากนั้นน้ำท่วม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 งบประมาณน้ำท่วมมันไม่ใช่ มันจะเสียเวลาสภาแห่งนี้ ผมไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ผมจบกฎหมาย พอเรียนลำดับอันแรกท่านนายกแถลงก็เอาคำแถลงของท่านนายกมาดูในงบประมาณโดยสังเขปว่ามีสาระที่สำคัญหรือไม่ จากนั้นก็ดูต่อว่า เขา วิเคราะห์สรุปสาระสำคัญร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2555 เอาดูตรงนั้นก็วิเคราะห์แล้วก็มาดูสมัยผมอภิปรายผมไม่ได้ยกย่องตัวเอง ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี55มีทั้งหมด35มาตรา มาตรา1มาตรา2มาตรา3มาตรา4เป็นงบกลาง ท่านทั้งหลายไม่วิเคราะห์เลยแต่ละอันมาตรา5เป็นยังไง งบมหาดไทยเป็นยังไงนี่ผมเรียนในความเคารพ ทีนี้มาถามว่าเรื่องน้ำ ท่านรัฐมนตรีอาจก็พูดน่ากลัว ว่าต่อไปนี้ ปีหน้า จะมีตาย533คนหรือไม่ พี่น้องประชาชนคนทางบ้านฟังตกใจ ผมฟังก็ตกใจ ท่านกับผมคิดตรงกัน หนึ่งไม่อยากให้น้ำท่วม เพราะประเทศชาติเสียหาย ฝ่ายค้านก็ไม่ได้ รัฐบาลก็ไม่ดี ก็ไม่อยากให้น้ำท่วม แต่มันเป็นมหาอุทกภัย พูดไปก็จะว่าแก้ตัว ก็น้ำมันท่วม น้ำมัน standby อยู่แล้ว พรวดลงมา ถ้ารัฐบาลบอกว่ายังไงก็แก้ไม่ได้ไม่ได้รัฐบาลพูดอย่างนั้นไม่ได้รัฐบาลขาดความรับผิดชอบไม่ได้ แต่รัฐบาลไม่มีความตั้งใจที่มันจะให้ผิดพลาดบกพร่องใดๆทั้งสิ้น รัฐบาลอยากแก้ สักหยดหนึ่งก็ไม่อยากให้ท่วม บางท่านก็อภิปรายไปไกล ว่าทันทีที่โปรดเกล้า แล้วรัฐบาลทำไมไม่เข้ามาบริหารจัดการ ก็แปลรัฐธรรมนูญกันคนละมาตรา ถ้าจะแปลความว่า รัฐบาลจะบริหารราชการบ้านเมืองได้นั้นต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อทราบ เสียก่อน ถึงจะบริหารจัดการได้ ทันทีที่รู้ข่าวน้ำท่วม ท่านนายก ได้ประชุม ในครม.คนนี้ไปนั่นคนนั้นไปนี่คนนี้ดูจังหวัดนั้นคนนั้นดูจังหวัดนี้ ผู้ตรวจราชการกระทรวง ผู้ตรวจราชการสำนักนายก ไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี มอบหมายพระท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ ในฐานะรับผิดชอบกระทรวงมหาดไทย ให้ไปบริหารจัดการ ทุกกรม กรมป้องกันภัย ก็มีหน้าที่รับพันธกิจและภารกิจจากรัฐมนตรีมหาดไทย ปรากฏว่ากระทรวงมหาดไทยเริ่มลงมือทำงานสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีก็จัดตั้งสปภ.ขึ้นมาให้เป็นรูปธรรม และบูรณาการทุกภาคส่วน ที่มีหน้าที่มีส่วนรับผิดชอบ มีการออกคำสั่งผมเป็นที่ปรึกษา ท่านประชาผมนอก เป็นผู้รับผิดชอบ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านประชาจะรับผิดชอบคนเดียว หลายคน นักปราชญ์ราชบัณฑิตของบ้านเมือง ที่มีความรู้ความสามารถก็มาช่วยกัน แรกๆก็นึกว่าพอไปได้ แรกๆก็คิดว่าสถานการณ์ไม่เลวร้าย ผมเข้าใจ พอไปพูดแล้วมันมีสถานการณ์รุนแรง มันก็ต้อง หมายความว่า รัฐบาลพูดแล้วไม่เป็นไปตามนั้น รัฐบาลโกหกไหม เรียนด้วยความเคารพ ผมไม่ได้อยู่ในศูนย์นั้นแต่ไม่มีรัฐบาลชุดไหนที่อยากโกหกพี่น้องประชาชน เพราะมันหมายถึงวันข้างหน้า ผลคะแนนเสียง การเลือกตั้ง มันจะเป็นตัวกำหนดการบริหารราชการ ของรัฐบาล ถามว่ารัฐบาลประมาทไหมไม่ประมาท ตั้งใจให้เกิดเหตุไหมไม่ตั้งใจแต่เราคาดการณ์ว่า มันไม่น่า จะ รุนแรงขนาดนั้น นายกรัฐมนตรีได้กำหนด4คณะ กรรมการ คณะกรรมการรายละเอียดผมไม่ต้องลงลึกเสียเวลา ของรัฐมนตรีคนอื่นเพราะท่านทราบดีอยู่แล้ว คณะที่1ทำนี่คณะที่2ทำนี่คณะที่3ทำนี่คณะที่4ทำนี่ผมซึ่งรับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินและการจราจร บูรณาการตำรวจทั้งนครบาลภูธรภาค1ภาค2ภาค3ภาค4เอากำลังมาจังหวัดไหนที่น้ำไม่ท่วม ลงมากรุงเทพไปหมด ลงมาปทุมธานีนนทบุรีอยุธยา และที่ลพบุรี ตำรวจได้เอารถลาออกไปมาก แต่เรามีอุปกรณ์เพียงจำกัด มีรถยิมซีแบบทหารไหมไม่มี มีรถเกรดรถไถรถตักถนนทำถนนแบบทหารช่างไหมไม่มี แต่เราก็ทำในสิ่งที่มี มีคดีลักทรัพย์จับได้ โจรกรรมจับได้ แต่ยืนยันกับท่านสมาชิกให้สบายใจ นับแต่เกิดเหตุการณ์มาน้ำท่วมจนถึงวันนี้ ยังไม่มีคดีสันทิตก่อจลาจลข้าวยากหมากแพงทะเลาะเบาะแว้งทุบตีกันไม่มี เพราะรัฐบาลบริหารจัดการของบริจาคงบ ของทางราชการเอาไปดำเนินการทั้งหมด กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมได้ติดต่อไป1สถานีตำรวจ1ครัวเคลื่อนที่ ลูกเมียตำรวจหอบลูกจูงหลาน นุ่งผ้าถุงนุ่งกางเกงขาสั้นออกมาจ้าละวันนั่งรถ10 ล้อนั่งรถ6 ล้อ นั่งรถ ยก สูงขึ้นมาออฟโรด ออกไปทุกพื้นที่ ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้แทนราษฎรกรุงเทพเพราะพวกท่านมีปริมาณจำนวนมากกว่าพรรคเพื่อไทย ถ้าท่านสนใจโครงการอย่างนี้ไปทุกโรงพักครับ อยู่พรรคไหนไม่สำคัญ หน้าที่ต่างกันแต่ความสัมพันธ์คงเดิม ไปเลยตามโรงพัก ผมได้พัฒนาตำรวจใหม่แต่งเครื่องแบบไปได้นุ่งขาสั้น แต่งชุดลำลอง พกปืนไว้ข้างในแล้วใช้นกหวีดเป็นอาวุธ เพื่อบริการพี่น้องประชาชน ผมได้ให้ตำรวจเขาลงพื้นที่ ใครบริจาคอะไรมา เราเล่นการเมืองลงไปไม่ได้ ให้ตำรวจไปบริการ วันพรุ่งนี้ครับ น้ำใจพี่น้อง ชาวภาคอีสาน จะเอาน้ำ1 ล้านขวด มาช่วยในกรุงเทพมหานคร เขาติดต่อผมมาผมบอกไม่ได้เลย เดี๋ยวดราม่า เป็นนักแสดง ไปรับน้ำออกโทรทัศน์ไม่เอาเดี๋ยวถูกด่า ก็ติดต่อผู้บัญชาการนครบาล ว่ารอรับและบริการเอาไปแจก ผมย้ำกับท่านหลายครั้งนะครับว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริง ที่จะแก้ไขปัญหา ส่วนรายละเอียดเนี่ย ผมอยากกราบเรียนด้วยความเคารพ ท่านอดใจรอไว้พรุ่งนี้ครับ เขาจะได้ตอบกันเป็นสเต็ป พรุ่งนี้ท่านอยากรู้ ว่าทำไมไม่อยากรัฐบาลไม่ใช้ พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปี2548ทำไมมาใช้กฎหมายกรมคุ้มครองป้องกันภัย ปี2510มาตรา31เมื่อท่านอยากรู้ผมจะตอบ เพราะท่านนายกมอบหมายผม บางคนบอกว่าทำไมไม่ออกพระราชกำหนด ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปี2548รัฐบาลบอกไม่เอา พรุ่งนี้ จะมีเหตุผล บอกว่าทำไมรัฐบาลเลือกใช้กฎหมายฉบับนี้ทำไมรัฐบาลไม่ใช้กฎหมายฉบับนั้นส่วนรายละเอียดที่ท่าน ซักถามไว้เดี๋ยวท่านประชาท่านนงนุชจะได้ตอบไปส่วนหนึ่งผมเรียนท่านประธานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรองนายกครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสสัดส่วน พรรคเพื่อไทยในฐานะรองนายกรัฐมนตรี เรียนยืนยันกับท่านผู้ทานและท่าน ผู้ชมทางบ้าน ผมไม่ได้อภิปรายเท็จ ผมอภิปรายบนพื้นฐานของความเป็นจริง ผมยังชมท่านนายกอภิสิทธิ์ ว่าอภิปรายได้ดี แต่คนอื่นเนี่ยไปเน้นเรื่องน้ำท่วม ผิดไหมครับไม่ผิด แต่มันไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ของการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี55แล้วผมยังบอกว่ามันมีเอกสาร4 เล่ม ที่ผมเคยอภิปราย ก็เป็นสิทธิ์ของผมอ่ะ ก็ผมเคยอภิปราย ผมก็พูดเชิงตั้งคำถามไปในตัว ว่าเอ๊ะไม่ค่อยมีเห็นใคร ได้วิเคราะห์ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย และผมก็ยังบอกว่าผมไม่ได้เก่งกว่าพวกท่าน คุณธนาและพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายดีคุณก็ได้คะแนน แต่ไม่ใช่มาบอกผมพูดเท็จ ผมพูดจริง ไม่มีเท็จ คนอย่างผมตรงไปตรงมา การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของความคิด คุณธนาอาจจะคิดอย่าง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอาจจะคิดอย่าง คุณก็อภิปรายของคุณไป แล้วผมก็อภิปรายของผมไปแล้วมันเท็จมันจริงตรงไหน คุณก็เรียนกฎหมายผมก็เรียนกฎหมาย ถ้าพูดเท็จแปลว่ามันไม่มีเลยแล้วหยิบมาพูด นี่มันมีนะฮะ แล้วบอกแม่ไม่น่าเชื่อ หลุดออกจากปากผมหลุดออกจากปากผมที่ครับชัดเจนนะ ถามว่า120,000 ล้านเป็นงบเยียวยา พอไหมครับไม่พอหรอกครับ แต่ว่าตั้งมากกว่านี้ได้ไหมครับมันไม่ได้ เพราะเม็ดเงินมันจำกัด เลยต้องตั้งตัวเลขกลมๆเอาไว้120,000 ล้าน ผมย้ำอีกครั้งท่านพูดกันเยอะ ไหวงบตรงนี้ไม่ลงรายละเอียด ผมไม่อยากโยนไปไอ้พระรามโน400,000พระรามยา400,000เดี๋ยวทะเลาะกัน ไม่เอา ก็บอกกับท่านประธานและท่านสมาชิก 120,000 ล้านไม่พอ ถามว่าถ้ารัฐบาลตั้งมากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้ เพราะเม็ดเงินมันจำกัดขาดดุลได้400,000 ล้าน ถ้ามากกว่านี้มันกระทบกับ GDP ตั้งงบฉุกเฉินจำเป็นได้ 66,000 ล้าน ตั้งงบเยียวยาไว้ 120,000 ล้าน รัฐบาลก็ใช้เองไม่ได้ เพราะมันต้องมีมาตรการ คณะกรรมการ4 ชุด แต่ละชุดต้องเข้าครม.และครม.ต้องของงบประมาณและกระทรวงการคลังไปกรมบัญชีกลาง ผมก็แสดงความเห็นเท่านั้นแหละครับ ถ้าผมแสดงความเห็นแล้วไม่อยู่ในกรอบ ผมก็เสียแต้ม พรรคชาติไทยก็เสียแต้ม ผมไม่ได้ใจแคบ ยืนพัว ผมชมท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์เพราะผมฟังและผมชอบ มันมีการวิเคราะห์งบประมาณ ก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะชอบ ก็กราบเรียนท่านประธานเพียงเท่านี้ย้ำอีกครั้งผมไม่ได้อภิปรายเท็จเหมือนที่คุณทนาย ได้ตั้งคำพูดเอาไว้ในสภาไม่ต้องถอนนะครับ เพราะเราอภิปรายใกล้ๆกัน ประชาชนก็รู้ ว่าอะไรมันเท็จอะไรไม่เท็จถ้าผมพูดเท็จผมก็เสียคน อย่างน้อยนักข่าวก็ไม่สัมภาษณ์ผมแล้วไอ้นี่พูดเท็จ แต่ผมยืนยันทำไมเท็จและเต็มใจพูด ไม่ได้พูดด้วยขาดสติขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านตอบสบ